ก็สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเป็นประจำนะครับแต่อาจจะไม่ทุกวันนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่า มีเวลาหรือไม่มีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาวันไหนนะครับผมก็จะทำคลิปให้ความรู้ กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับผมช่องนี้ไม่ซื้อไม่ขายนะครับให้ความรู้อย่างเดียวนะครับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาในเรื่อง เหรียญดีบุกรัชกาลที่แปดนะครับที่มีราคา เหรียญละ หนึ่งแสน บาทนะครับหรืออาจจะมากกว่านะครับก็ถ้าใครไม่อยู่นะครับก็ ร่วมกันศึกษานะครับ รับความรู้จากผมนะครับผมผมจะให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆก็เหรียญที่ท่านดูอยู่นะครับผมก็คือเหรียญดีบุกนะครับรัชกาลที่แปดนะครับปีพศสองสี่แปดเก้านะครับผม ก็เป็นเหรียญเนื้อดีบุกนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับถ้าเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น ครุฑนะครับผม แบบนี้นะครับ ก็มีด้วยกันอยู่สองแบบนะครับผมก็คือแบบพระเศียรเล็กและก็แบบพระเศียรโตนะครับผม แล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่ชนิดราคานะครับที่คุณได้พบเจอนะครับผม ทั้งสองแบบนะครับทั้งแบบ พระเศียรเล็กและก็แบบ พระเศียรโตนะครับ เหรียญที่ท่านได้ชมอยู่นี้นะครับผมก็เป็น หนึ่งตัวอย่างหนึ่งเหรียญนะครับผมที่ผมนำมาให้ชมนะครับผมก็มีอยู่ เหรียญเดียวนะครับผมชนิดราคาเดียวแล้วก็แบบเดียวนะครับ ก็คือแบบพระเศียรเล็กนะครับผม ชนิดราคาห้าสตางค์นะครับ แต่เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับผมยังไม่มีราคานะครับ ส่วนเหรียญที่มีราคา หนึ่งแสน บาทนั้นจะเป็นแบบไหนผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ดูนะครับเพื่อจะให้การอธิบายนะครับผมให้เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะครับผม แล้วก็บรรยายคร่าวๆนะครับ ให้ฟังนะครับผมน่าจะเข้าใจกว่านะครับผมแต่ละแบบแต่ชนิดราคานะครับ ชมภาพครับ ครับก็มาดูแบบแรกก่อนนะครับผมก็คือแบบพระเศียรเล็กนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันสี่ชนิดราคานะครับผม ก็มีห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์นะครับผม แบบพระเศียรเล็กนะครับผมก็ยังไม่มีราคานะครับถ้าพูดแบบ โดยรวมนะครับผมถือว่ายังไม่มีราคานะครับแล้วมาดูแบบที่สองนะครับก็คือแบบพระเศียรโตนะครับ ส่วนแบบพระเศียรโตนะครับผมก็จะมีราคาขึ้นมาหน่อยนะครับแต่เหรียญต้องอยู่ในสภาพสวยนะครับผม ถึงจะมีราคานะครับถ้าสภาพผุๆพังๆก็ นักสะสมไม่นิยมเล่นหานะครับผม ก็อยู่ในสภาพสวยนะครับก็มีราคาอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นเหรียญห้าสตางค์สิบสตางค์นะครับผม ก็จะอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับผมถ้าสภาพสวยๆนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับผม ก็จะขยับขึ้นมาหลักพันอยู่นะครับผม แต่สภาพสวยนะครับถึงจะมีราคานะครับส่วนเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับผม ก็จะมีราคา หลักพันปลายๆนะครับผมจนถึงหลักหมื่นเลยนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับผม แต่ถ้าสภาพผุๆพังๆนะครับผม ก็ยังไม่มีราคานะครับนักสะสมไม่นิยมสะสมนะครับผม ส่วนเหรียญที่มีราคา หนึ่งแสน บาทนั้นนะครับผม ก็คือเหรียญนะครับผมชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ดูนะครับผม แต่จะผลิตในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดนะครับ ไม่ใช่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับผม เหรียญนี้นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่ หายากนะครับผม ก็ว่ากันว่าราคาหลักแสนเลยนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับผมตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ